สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นการสอนแบบ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งเราเรียกเล่มนี้ว่าทักษะภาษาเล่ม2นะคะ วันนี้คุณครูจะสอนหน้า10นะคะ หน้า10กับหน้า11เราจะเรียนวันละไม่เยอะนะ เพราะว่านักเรียนเรียนหลายวิชาแล้วคุณครูสงสารนะคะ เอาล่ะเรามาดูกันว่าโจทย์สั่งให้เราทำอะไรนะคะ ทักษะภาษาจะไม่อารัมภบทอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการทำแบบฝึก ซึ่งการจะทำแบบฝึกเนี่ย นักเรียนจะต้อง เรียนทักษะภาษามาก่อนเรียนภาษาพาทีมาก่อนแล้ว แล้วเราถึงจะมาทำแบบฝึกกันนะคะ แล้วก็บางส่วนต้องเรียนวรรณคดีลำนำมาก่อนนะคะ นักเรียนสังเกตเล่มนี้บอกว่าจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่4เรื่องฝนตกแดดออก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณครูสอนไปแล้ว แต่ว่าก็สอนไปนานพอสมควรแล้วนะคะ ไม่รู้ว่านักเรียนจะยังจำได้อยู่ไหม เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูก่อนนะคะ ถ้าจำไม่ได้จะย้อนไปสอน วรรณคดีลำนำฝนตกแดดออกให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เอาเรามาลองอ่านกันก่อนนะคะ ฟ้าใสแดดจ้า ว่าไปบอกน้องให้ขึ้นไปข้างบนหรือไปตรงไหนก็ได้ที่ไม่พูดอะ ฟ้าใสแดดจ้า ต้นไม้ที่ใจขว้างกับนก บินจรผายผัน นักเรียนดูนะคะ คุณครูอ่านไปเนี่ย3ประโยคนะคะ อ่านไป3ประโยคนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะ ภาพแรกบอกว่า โยงโจทย์บอกโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้อง ประโยคแรกบอกว่าฟ้าใสแดดจ้า ตรงไหนคะ ฟ้าใสแดดจ้า ประโยคต่อไปบอกต้นไม้ที่ใจขว้างกับนก เพราะฉะนั้นเราเจอแล้วนะคะ ต้นไม้ที่ใจขว้างกับนกนี่ มีต้นไม้แล้วก็นก ฟ้าใสแดดจ้ายังไม่แน่ใจอันไหน ไปดูประโยคสุดท้ายก่อน บินจรผายผัน มันคืออะไร มันคืออันไหน ช่วยกันดูซิ ฟ้าใสแดดจ้าคงเป็นประโยคนี้นะคะ แต่ว่ามีดวงอาทิตย์มาดวงเดียว บินจร อะไรคะ บินจรผายผัน ผิดนะคะ ลบ คุณครูกำลังจะบอกนักเรียนว่าเวลาทำแบบฝึกอะบางครั้งมันก็ผิดนะคะ เพราะว่า บางทีภาพอะมันไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นพอไปคำว่าต้นไม้ที่ใจกว้างกับนกเนี่ยจริงๆแล้วอันนี้ก็ได้ภาพคนที่ครูโยงก็ได้ แต่พอบินจรผายผันเนี่ย ไม่ได้เลยอันสุดท้าย เพราะนั้นบินจรผายผันก็จะเป็นภาพนี้นะคะ แปลว่านกจะกลับบ้านแล้วนะคะ เนี่ยบินจรผายผันคือนกกำลังจะบินกลับบ้าน ส่วนต้นไม้ที่ใจกว้าง ก็คืออันนี้ แปลว่าเป็นที่พึ่งพิงของนกได้นกก็จะมาเกาะนะ ประมาณนี้นะคะ ภาพมันไม่ชัดเจนนะคะ จริงๆแล้วควรจะทำให้แตกต่างกันและชัดเจน แต่ไม่เป็นไรค่ะ อ้าว โอเค หน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปก็สิ่งที่สำคัญนะ คุณครูขอขยายก่อนนะคะ โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้อง แปลว่าก่อนที่เราจะจับคู่เนี่ย เราต้องอ่านให้เข้าใจก่อน แล้วเราจึงจะรู้ว่ามันจะโยงเส้นยังไงนะคะ หน้านี้คุณครูขอติดดาวเลย เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เสียงช้างร้องนะคะ ช้างจะร้องยังไง ช้างร้องฉึกฉัก แอกแอก เอกอีเอกเอก ครืนครืน อบอบ อ้าว นักเรียนบอกสิว่า ช้างควรร้องยังไงนะคะ คุณครูขอเลือกอย่างนี้ คุณครูขอช้างร้องแอกแอก รถไฟแล่น คุณครูขอเลือกฉึกฉัก นะ เสียงไก่ขัน เสียงไก่ขัน คุณครูขอเลือกเอกอีเอกเอก เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองทำที่เหลือเองนะคะ ลองทำที่เหลือเอง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้น การโยงเส้นจับคู่เนี่ย นักเรียนก็จะต้องเขาเรียกว่าไง อ่านทั้งสองส่วน คือส่วนแรกเนี่ยอยู่แถบนี้ และส่วนที่สองอยู่แถบนี้ นะ เมื่ออ่านสองส่วนแล้วก็ต้องคิดว่า เอ๊ะ อะไรมันควรจะคู่กับอะไรนะ แล้วเราก็จึงจะทำมันได้ถูกต้องนะคะ อันนี้คุณครูก็ทำตัวอย่างให้ไปแล้ว ก็เหลืออีกบางส่วน ก็ให้นักเรียนทำเองนะคะ และหน้าสุดท้ายนี้ขอแถม ทำไมแถม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่นักเรียนทำได้เองนะคะ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด คุณครูต้องบอกจะมีนักเรียนบางส่วนทำไปแล้วนะคะ เพราะว่า หน้านี้ครูสั่งหน้าแรกเลย วันนั้นเหมือนคุณครูจะไม่สบายหรือเป็นอะไรสักอย่างนะ เสียงครูไม่มีนะคะ คุณครูก็เลยไม่ได้สอน แต่คุณครูเปิดบอกว่าให้นักเรียนคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด ก็มีนักเรียนที่น่ารักหลายคนทำแล้ว ใครทำแล้วก็ไม่ต้องทำนะคะ ส่วนนักเรียนที่ยังสับสนอยู่ไม่รู้ว่าทำหรือยังนะ หรือยังไม่ได้ทำติดภารกิจอะไร ไม่มีคนสอนหรืออะไร ก็จะบอกนักเรียนว่าไม่ต้องให้ใครสอนนะ คำว่าคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดเนี่ยต้องคัดด้วยตัวเองอยู่แล้ว ก็อ่านไปค่ะ ฝนตกแดดออกนะคะ แล้วก็คัดตามไปค่ะ การคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดเนี่ยจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อฝึกอ่านก่อนแล้วก็เขียนไปนะคะ นกกระจอกแปลกใจ เห็นช้างตัวใหญ่ เดินโซเซมา นักเรียนก็อ่าน หัดอ่านนะคะ เช่นกำลังจะเขียนบรรทัดแรกก็ฝนตกแดดออกแล้วเขียนไป ฝอโอนอฝน ตอโอกอตก ดอแอแด ดอแดด ออกออก อย่างเงี้ย ก็จะทำให้นักเรียนเก่งขึ้น คุณครูเชื่อว่าคลิปการสอนทักษะภาษา ในคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่เข้าเรียนทุกคนนะคะเอาล่ะสำหรับวันนี้จะพัก ทักษะภาษาเล่ม 2 ในหน้าอะไรคะ วันนี้เราเรียนหน้าอะไรไป ในหน้า 10 11 12 ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะทำได้เข้าใจถูกต้อง